ผมอยากจะย้ายทีม ทีมไหนต้องการตัวผม มีข่าวครับบอกว่าเจาเฟลิกซ์แตกหักกับดิเอโก้ซิเมโอเน่เป็นที่เรียบร้อย และหวังอยากจะย้ายออกตราหมีแอตเลติโกมาดริดเดือนมกราคมนี้แล้ว หรือว่าตลาดหน้าหนาว สื่อดังของโปรตุเกสครับได้บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจาเฟลิกซ์กับดิเอโก้ซิเมโอเน่กำลังแย่ลงสุดขีด แตกหักไม่เหลือชิ้นดี จนทำให้ตัวรุกพลังหนุ่มอย่างเจาเฟลิกซ์ต้องการที่จะลาแอตเลติโกมาดริดในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ผมไม่อยากจะอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าอึดอัด ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 เจาเฟลิกซ์ย้ายจากเบนฟิก้ามาอยู่กับตราหมีแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว 126 ล้านยูโร จากนั้นผลงานลงเล่นไป 121 นัด ยิงไป 30 ประตู พร้อมคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนมา 1 สมัย แต่ว่าตอนนี้ครับ ฤดูกาลนี้เลย เจาเฟลิกซ์มีส่วนร่วมในทีมน้อยลงไปอย่างมาก ลงตัวจริงไป 7 นัดทุกรายการ และยิงประตูยังไม่ได้เลยครับ แถม 5 เกมหลังสุดเป็นแค่ตัวสำรองแค่นั้น ระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ล่าสุด แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเสมอกับคลับบรูช0-0 ซิเมโอเน่ครับกุนซือของตราหมีขอให้เจาเฟลิกซ์อบอุ่นร่างกายที่ข้างสนามสัก 3 รอบได้ แต่สุดท้ายไม่ส่งเจาเฟลิกซ์ลงสนาม ถึงแม้ว่าตอนนั้นตราหมีต้องการประตูเป็นอย่างมาก รายงานครับก็ยังเสริมอีกนะฮะว่าเหตุการณ์นี้แหละทำให้เจาเฟลิกซ์เนี่ยหมดความอดทนกับซิเมโอเน่และต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ หรือว่าตลาดหน้าหนาว เจาเฟลิกซ์ครับถ้าย้อนกลับไปเขามีปัญหากับซิเมโอเน่มาตั้งแต่ช่วงท้ายฤดูกาลก่อน สาเหตุอะไรนะเหรอ แข้งวัย 22 ปีอย่างเจาเฟลิกซ์ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ถูกส่งลงสนาม ทั้งๆที่เขาเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ และตอนนี้ครับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยไม่เหลือชิ้นดี อาจกลับไปคืนดีกันไม่ได้แล้วนะครับ สุดท้ายครับ อนาคตของเจาเฟลิกซ์จะเป็นยังไงต่อเราไม่รู้ เฟลิกซ์เนี่ยยังเหลือสัญญากับตราหมีแอตเลติโกมาดริดถึงปี 2026 โดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเคยตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ตอนนี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เดือนมกราคมนี้ผมอยากจะย้ายทีม ผมอยากย้ายไปสโมสรใหม่ ผมรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้แล้วอึดอัดกว่าเดิมเยอะ ผมยังยิงประตูไม่ได้ แล้วทีมไหนล่ะครับที่ต้องการตัวเจาเฟลิกซ์เป็นนักเตะที่ค่าตัวค่อนข้างจะสูงมาก อนาคตก็น่าจะยาวไกลเพราะว่าอายุยัง 22 ปี แต่ตอนนี้เหมือนว่าไม่มีความสุขกับตราหมี แล้วก็แตกหักกับเดียโก้ซิเมโอนี่น่าจะเป็นที่เรียบร้อย เพชรเป็นงามเพชรนี้พร้อมที่จะโดนเจียระไนถ้าได้โค้ชฝีมือดีเข้ามา ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเจาเฟลิกซ์ครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อย ขอบคุณครับ